ผลส้มแขกที่มีอยู่มากมายในพื้นที่ตำบลคอกช้างแห่งนี้ เพราะความที่มีมากทำให้บริโภคไม่ทัน ผลเสีย เน่า กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ตำบลคอกช้าง นำโดยนางดาวรงพิทักษ์ ประธานกลุ่มก็เลยมีแนวคิดที่จะนำผลส้มแขกมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ ภายใต้ชื่อ น้ำพริกส้มแขก คอกช้าง ส่วนผสมที่สำคัญในการทำน้ำพริกส้มแขก ใช้ส้มแขกดิบหั่นแล้วนำไปปั่นจำนวน สองจุดห้า กิโลกรัม พริกป่น ห้าร้อย กรัม กะปิ เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม กุ้งฝอย หนึ่งจุดห้า กิโลกรัม น้ำตาล สอง กิโลกรัม ผงปรุงรส สอง ช้อนตวง หอม กระเทียม ขั้นตอนในการผลิตเริ่มจากการตั้งกระทะด้วยไฟปานกลาง จากนั้นนำกะปิลงไปผัดจนหอมและร่วนเป็นเม็ด แล้วก็นำส้มแขกที่ปั่นด้วยหอม กระเทียม ผสมเป็นที่เรียบร้อยลงกระทะ ตามด้วยเครื่องปรุงต่างๆลงไปผสมให้เข้ากันแล้วผัดไปเรื่อยๆ หากเราต้องการทำน้ำพริกสดก็จะกวนไว้แค่เหนียวๆ แต่หากเราต้องการทำน้ำพริกแห้งส้มแขก ก็ต้องกวนไปจนกว่าจะเป็นก้อนเล็กๆ ทั้งกระทะก็จะได้น้ำพริกแห้งที่สามารถเก็บไว้กินได้นานนับเดือน
แถวเชียงใหม่เนี่ยค่ะเขาจะกินน้ำพริกตาแดงน้ำพริกหนุ่มกินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวกินไก่ทอดปลาทอดนะคะเราก็เลยมีความคิดว่าเราไม่ต้องทำน้ำพริกตาแดง อ่าทำน้ำพริกส้มแขกให้มันเปรี้ยวๆแก้เลี่ยนนะคะอ่าด้วยการทำน้ำพริกส้มแขกแล้วก็เอาใส่ไปในข้าวเหนียวให้ลูกค้า ปรากฏว่าลูกค้าชอบค่ะ ชอบแล้วก็ก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็ทำทำเสร็จก็มีความคิดที่ว่าทำใส่กระปุกขายดีไหมอะไรไหม ก็เลยลองลองดูค่ะ ลองแจกตั้งแต่ออกงานของวัฒนธรรมตั้งแต่แรกๆเลยค่ะ ก็ปรากฏว่าลูกค้าติดใจ ก็เลยทำเรื่อยมานะจนมาเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกส้มแขกนะคะ มีแบบแห้งแบบเปียกนะคะทำสองอย่าง
นี่คืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์เด่นของตำบลคอกช้าง อำเภอทานโต จังหวัดยะลา โดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร ตำบลคอกช้าง ที่พร้อมจะให้คุณมาซื้อไปทาน และเป็นของฝากสำหรับทุกคน ที่บ้านคอกช้าง ตำบลแม่หวาด อำเภอทานโต จังหวัดยะลา มีสถานที่ผลิตปลาส้มขึ้นชื่อ ที่เกิดจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่รวมตัวกัน ก่อตั้งกลุ่มแม่บ้านเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน จนได้เป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป ห้าดาว ปลาส้มที่นี่มีชื่อด้านความอร่อย สะอาด และที่สำคัญถูกสุขอนามัย มานานนับสิบปี และต่อยอดมาจนถึงปัจจุบัน ในการจัดทำแต่ละครั้งต้องใช้เวลานานมากกว่า สิบ วัน ดังนั้นจึงจำเป็นต้องทำเก็บไว้ครั้งละนับ หนึ่งพัน กิโลเป็นอย่างน้อย ปลาที่ใช้จะเน้นปลาในพื้นที่ ยกเว้นบางฤดูกาลที่ปลาขาดแคลน จะนำปลาจากพื้นที่อื่นมาใช้ในการผลิตปลาส้ม ขั้นตอนในการทำปลาส้มคอกช้าง เริ่มจากการคัดปลาที่สมบูรณ์ นำมาผ่าท้อง เอาเครื่องในออกให้หมด ล้างทำความสะอาด แล้วนำมาหั่นในแนวเฉียงทั้งตัว จากนั้นนำมาคลุกเกลือ หมักไว้สักพักล้างเกลือออก จากนั้นนำไปคลุกกับส่วนผสมที่เตรียมไว้ให้เข้ากันนำไปหมักไว้ในภาชนะที่มีฝาปิดมิดชิดเป็นเวลา สิบ วัน จึงนำออกมาบริโภค ส่วนผสมที่ว่าประกอบด้วย ข้าวสารคั่ว ยี่สิบ กิโล น้ำตาลแว่น สอง แว่น น้ำตาลทราย สอง กิโล นำทั้งหมดมารวมกันจนเป็นเนื้อเดียวกัน เมื่อหมักครบ สิบ วัน ก็จะนำปลาส้มที่ได้มาบรรจุในซอง ซีลถุงให้สนิท แค่นี้ปลาส้มคอกช้างที่แสนอร่อย ก็พร้อมจะขึ้นจานบนโต๊ะอาหารที่บ้านได้เลย วิธีรับประทานก็แค่นำปลาส้มมาชุบแป้งทอดกรอบ แป้งไม่ต้องละลายน้ำ เอาที่เป็นผง จากนั้นลงทอดในน้ำมันได้เลย จะช่วยให้ปลามีความกรอบนอกนุ่มใน และไม่ติดกระทะอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ปลาส้มคอกช้างที่นี่ขึ้นชื่อระดับ ห้า ดาว ยังคงคอยการมาเยือน อย่าลืมมาอุดหนุนของฝากกลับไปให้คนที่คุณรักในทุกครั้งของการเดินทาง บันนังสตา กับกล้วยหินที่นี่บอกเลยว่ารสชาติอร่อยกว่าทุกพื้นที่ในจังหวัดยะลา กล้วยหินที่หลายคนเข้าใจว่าเป็นได้แค่อาหารนกแต่ที่บันนังสตาเขามีดีกว่านั้นเขานำกล้วยหินมาทำเป็นกล้วยฉาบสี่รสของกินของฝากขึ้นชื่อของอำเภอบันนังสตา กล้วยฉาบบันตู กล้วยหินที่ไม่ได้เป็นแค่อาหารนกอีกต่อไปแต่กลายเป็นกล้วยหินแสนอร่อยที่ใช้เป็นของกินเล่นหรือเป็นของฝาก ขั้นตอนในการทำกล้วยหินฉาบบันตูเริ่มจากการคัดกล้วยที่มีความสุกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นำมาปลอกเปลือก ล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำ นำกระทะตั้งไฟปานกลางนำเครื่องสไลด์ที่ทำขึ้นจากไม้กับใบมีดถือให้แน่น แล้วนำกล้วยมาสไลด์ลงบนกระทะร้อนๆแบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆแล้วสังเกตสีของกล้วยในกระทะให้มีสีเหลืองทองใช้กระชอนตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันสักครู่แล้วนำมาคลุกกับผงปรุงรสชาติต่างๆได้เลยครับ ผงปรุงรสเค็มก็แค่เหยาะเกลือเล็กน้อยแล้วนำมาเขย่าให้ความเค็มจากเกลือเข้าไปผสมในเนื้อกล้วยก็เป็นอันเสร็จ รสปาปริก้ารสสาหร่ายก็ทำแบบเดียวกัน ส่วนรสหวาน ก็เคี่ยวน้ำตาลให้เป็นของเหลวจากนั้นก็นำกล้วยที่ทอดลงไปคลุกในน้ำตาลให้ไปเคลือบกล้วยก็จะได้กล้วยฉาบรสหวานบันตูที่แสนอร่อยครับ กล้วยหินฉาบบันตูตลิ่งชันบันนังสตาจังหวัดยะลาคือของกินของฝากจากกล้วยหินอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เป็นของดีเมืองยะลาที่ใครมาต้องติดไม้ติดมือกลับบ้านทุกครั้ง